สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและกุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรียินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชนหน่วยงานก็สอรอมีอุดมการยึดม,มั่นคุณธรรมยกระดับคุณภาพแรงงานให้ที่น้องแรงงานได้มีสิทธิเท่าเทียมกัน ห่วงใยแรงงานทุกคนสร้างสรรสังคมให้โปร่งใสตรงเสริมเครือข่ายทั่วเมืองไทยภายใต้กฎหมายตามคันลองกอสรกสร,รมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วัฒนการและคุ้มครองแรงงานของประชาชนหน่วยงานก็สอรอทำงานไม่ท้อสื่อสัตว์และจริงใจภารกิจเหนื่อยหนักแค่ไหนพี่น้องแรงงานเป็นกำลังใจเสมอสู้ทนทำงานไม่คิดโกงไม่รับเงินสิ่งบนจากใคร ได้คิดดีทำดีก็สุขใจเพื่อแรงงานไทยมีความสุขสวัสดีขอสรอรมสวัสดิการและคุมต่องแรงงานคือกรมสวัสดิการและคุมครองแรงงานของประชาชน วัาลคุ้มงง่ด่วนง,งานงะนและนี่ก็คือข่าวในรอบสัป,ปดาห์ที่ผ่านมาท่านสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ที่ช่องทาง YouTube ข่าวคุ้มครองแรงงานเมืองโอง่งบายสศคราชบุรีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กสรคุ้มครองสิทธิ์พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน